สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการปันความรู้สู่ชุมชน โดยวิทยาลัยดุสิตธานีพัทยาค่ะ ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมเคยไปร้านอาหารแล้วสั่งเมนูทอดมันปลากายมาทานไหมคะ แล้วเมื่อทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ปลากายอ่ะ เป็นปลาอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคือปลาอะไรนะคะ หรือไม่บางทีกัดไปแล้วก็เป็นแป้งทั้งนั้นเลยอะค่ะ แต่ว่าในวันนี้ค่ะ กายได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารไทยค่ะ จากวิทยาลัยดุสิตธานีพัทยานะคะ เพื่อมาสาธิตเมนูปลากายค่ะ สูตรโบราณนะคะ สูตรของวิทยาลัยดุสิตธานีพัทยาค่ะ ขอเรียนเชิญอาจารย์เสริมศักดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อาจารย์คะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์เสริมศักดิ์เคลือบทองครับ อาจารย์จ้ำครับ ประจำสาขาศิลปะการจัดการครัวและศิลปะการประกอบอาหารครับผม
ค่ะ งั้นกายขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์จ้ำนะคะ
ยินดีครับ
อาจารย์จ้ำคะ วันนี้เมนูทอดมันปลากายเนาะ
ครับผม ครับ
อาจารย์มีส่วนผสมอะไรบ้างคะอาจารย์
อ่าถ้าส่วนผสมหลักๆเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสี่ส่วนด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งจะเป็นในส่วนของตัวน้ำพริกแกงนะครับส่วนที่สองจะเป็นในส่วนของตัวเนื้อทอดมันนะครับ
อืมค่ะ
ส่วนที่สามจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นทางด้านน้ำจิ้มหรืออาจาดนะครับส่วนที่สี่จะเป็นเครื่องตกแต่งด้านหน้าในส่วนของตัวน้ำจิ้มอาจาดแล้วก็ตัวทอดมันครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ โอ้โห ส่วนประกอบมากมายเลยตอนนี้กายอยากลงมือทำแล้วค่ะงั้นเราไปลงมือทำพร้อมค่ะเราไปทำกันเลยดีกว่า
ครับ ครับผมพอไหม อ่าโอเค ครับผม
ค่ะอาจารย์คะขั้นตอนแรกเป็นอะไรคะ
ครับผม ขั้นตอนแรกนะครับของเราก็วันนี้จะเป็นในส่วนของตัวน้ำพริกแกง
ค่ะ อ๋อตำพริกแกงกันก่อนค่ะ
นะครับ ใช่ ของจะอร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ที่น้ำพริกแกง
อ๋อค่ะ
นะ น้ำพริกแกงตัวแรกเลยนะครับเราจะใช้เป็นในส่วนของตัวพริกชี้ฟ้าแห้งแช่น้ำนะครับให้นิ่มนะครับอันที่สองก็จะเป็นเกลือนะครับอันที่สามจะเป็นตะไคร้นะครับอันที่สี่จะเป็นกระเทียมอันที่ห้าจะเป็นในส่วนของตัวพริกไทยเม็ดนะครับอันที่หกจะเป็นกะปิเจ็ดจะเป็นหอมแดงสับนะครับแล้วก็อันที่แปดจะเป็นผิวมะกรูดครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็นำทุกอย่างนี้มาโขลกรวมกัน
ใช่ครับผมโขลกรวมกันนะครับแต่ว่าวิธีของคนโบราณเนี่ยที่เขาจะโขลกให้นิ่มแล้วก็เร็วที่สุดก็คือจะนำในส่วนของตัวพริกชี้ฟ้าแห้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่แช่น้ำแล้วกับเกลือโขลกเข้าด้วยกันก่อนนะครับพอโขลกเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะครับพอเครื่องในส่วนของตัวพริกแห้งอ่าเขาเรียกว่าอะไรเนื้อเนียนแล้วนะครับก็จะใส่เครื่องส่วนต่างๆนะครับเพื่อเข้าไปมันจะได้ทำให้เครื่องเนี่ยหอมขึ้นนะครับผมใช่
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะก็ตำให้ละเอียดเลยเนาะแล้วก็ประหยัดเวลาตำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะตำให้ละเอียดอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ ใช่นะครับผม
ให้เป็นเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้น้ำพริกแกงเนี่ยแค่ครึ่งสูตรของตัวที่ตำได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าใส่ทั้งหมดเลยเกินไปเนี่ยรสชาติจะจัดจ้านเกิน
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าเราใส่พริกแกงเพื่อหนึ่งให้ได้สีสันและกลิ่นที่หอมของตัวพริกแกงเพื่อดับกลิ่นคาว
อืมค่ะ ของเนื้อปลาอ๋อค่ะ
แค่นั้นใช่ เราไม่ได้ใส่เพื่อต้องการรสของชาติรสชาติของพริกแกงเยอะเกินไป
อืมค่ะ
ครับ
งั้นส่วนต่อไปเป็น
ส่วนต่อไปส่วนที่สองเป็นส่วนของเนื้อปลาที่เราจะทำทอดมันกัน
ค่ะ ได้ค่ะ มาต่อกันในส่วนของเนื้อปลานะคะ
ครับผมใช่ครับผม
มีอะไรบ้างคะอาจารย์
อ่าส่วนที่สองนะครับจะเป็นส่วนเนื้อปลานะครับ อันดับแรกเลยตัวพริกแกงเมื่อกี้ที่เราตำพริกแกงมาก่อน เราจะได้พริกแกงมาแล้ว
ค่ะ
นะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของตัวเนื้อปลากรายนะครับ
ค่ะ
มีไข่มีพริกไทยนะครับ อันนี้คือส่วนผสมนะครับ ส่วนปรุงรสและแต่งกลิ่นแล้วก็เพิ่มผักปริมาณเข้าไป ก็คือจะมีในส่วนของถั่วฝักยาวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใบมะกรูดเพื่อดับกลิ่นคาวอีกรอบหนึ่ง
อ๋อค่ะ
นะครับผม
งั้นเรามาเริ่มต้นทำค่ะ
เนาะเราลงมือทำเลยดีกว่านะครับ
ก็ใส่
ส่วนแรกเลยนะครับ เรานำเนื้อปลากรายนะครับที่ได้มานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ในกระมังใหญ่ ทีนี้เนื้อปลากรายนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งนะครับ จะเป็นในส่วนของลักษณะเนื้อปลากรายที่เรานำมาทำเอง
อืมซื้อมาเป็นตัวใช่ไหมคะอืม
นะครับ เป็นตัวแล้วมานั่งขูดเอง ทีนี้ถ้าเราซื้อมาแล้วขูดเองเนี่ย
ค่ะ
เราจะทำให้เหนียวแบบคนโบราณเนี่ยเขาก็จะผสมน้ำเกลือ
ค่ะ
แล้วก็นวดเข้าไปเรื่อยๆ
อืม
คนโบราณบางคนเขาจะใช้วิธีตำมันก็จะทำให้เหนียวนะครับวิธีที่สองถ้าในยุคสมัยใหม่เขาก็จะใช้เครื่องที่เป็นเครื่องแบบเบเกอรี่ช่วยตีมันก็จะไวขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ถามว่าความเหนียวความหอมความนุ่มเนี่ยมันจะต่างกัน
อ๋อค่ะ
นะครับผมทีนี้พอเราได้เนื้อปลามาแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะทำวิธีอื่น ก่อนที่เราจะเริ่มตัวอื่นเลยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะเรียกว่าฟาดเนื้อปลานะครับเนื้อปลาเนี่ยเราก็วิธีฟาดเลย
ค่ะ เราฟาดกันทำไมอะคะ
ฟาดอันดับแรกเลยที่ฟาดเนี่ยนะครับ ก็คือเราต้องการให้ตัวเนื้อปลากรายเนี่ยเขาเหนียวและเด้ง
อ๋อค่ะ
นะครับ วิธีฟาดอาจจะดูรุนแรงนิดนึงขออนุญาตนะครับ
เริ่มเลยค่ะอาจารย์เต็มที่เลยค่ะ
เริ่มเลยนะฮะ แต่ขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวเครื่องกระจัดกระจาย
อย่าทำโต๊ะพังก็พอนะคะ
โอเคได้ครับ
<laughs> อ๋อ ต้องอย่างนี้เลยนะ
ใช่ นะครับทีเนี้ยถ้าเราอยากให้ตัวเนื้อปลากรายเขาเหนียวและเด้งดีจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราได้มาแล้วเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นวิธีว่า แช่เย็นให้มีเกล็ดน้ำแข็งบางๆนะครับ
อ่าค่ะ
หรือถ้าเราแช่เย็นให้แข็งเลยได้ยิ่งดี นะครับ
ค่ะ
เวลาเรานวดมันก็จะนวดได้ไม่ไม่ต้องนวดนาน
ค่ะ แล้ววิธีเราเลือกปลาที่มาขูดเนี่ย เรามีวิธีเลือกปลายังไงอะคะ
ครับ ปลาจริงๆนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปลาเนี่ยที่เขาทำปลากรายเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างคล้ายๆตัวคล้ายๆปลาฉลาดตัวจังเขาเรียกอะไรหัวโตๆนะครับหางเรียวๆแต่ถามว่าพอมองด้านข้างเนี่ยจะดูตัวใหญ่แต่ถ้ามองจากด้านบนตัวเขาจะบางๆไม่โตกว่าฝ่ามือสักเท่าไหร่ใช่นะฮะทีนี้เราก็ดูว่า
อ่าค่ะ ค่ะ แบนๆเนาะ ค่ะ
มันจะมีแบบที่มีลายจุดและไม่มีลายจุดอ่าตัวเนื้อปลาสองชนิดนี้เอามาทำได้นะครับ
อ๋อค่ะ อ๋อทั้งสองทั้งสองเลยค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าลักษณะของไขมันที่ได้ในเนื้อเขาเนี่ยจะค่อนข้างต่างกัน
อืม อืมค่ะ
นะครับทีนี้พอเราได้มาแล้วเนี่ย ถ้าบางคนที่เขายังไม่ทำเลยเนี่ยเขาจะขูดแล้วก็แช่แข็ง
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็จะยืดอายุการเก็บนะครับแต่ว่าบางคนเขาต้องการทำแล้วก็เก็บไว้ในลักษณะที่เรียกว่าสำรองเอาไว้เผื่อทำอะไรปุ๊บปั๊บได้ทันทีก็จะมีการนวดน้ำเกลือผสมนะครับอันนี้เราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะครับแรกๆเนี่ยมันจะดูว่ามันจะเหลวๆเนื้อมันจะเหลวๆนะฮะเราจะนวดไปทีนี้เราจะสังเกตได้อย่างไรว่านวดแล้วเนี่ยมันได้หรือไม่ได้นะครับอันดับแรกเลยนะครับหนึ่ง
อ๋อค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ข้อมืออ่ะอย่างนี้คือยังไม่ได้นะครับเพราะค่อนข้างหลุดเร็ว
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเราจะต้องนวดให้จนกว่าเขาจะติดมือ
อื ม
อ่า
เหนียวเลย
เหนียวเลยนะครับ แต่สิ่งที่จะต้องพึงระวังนะครับ ก็คือในส่วนของตัวที่ถ้าเรานวดเขาจนเหนียวเกินไปนะครับ ถ้าเหนียวมากเกินไป
ค่ะ
เวลาเราทานเนี่ย มันจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันกับเหมือนเรากินหนังสติ๊ก
อ๋อ
อ่า
เอาพอดีพอดีนะคะ
ใช่นะครับ ทีนี้บางทีเราแบบ อุ้ยกิน ฉันชอบเหนียวเหนียว ผมชอบเหนียวเหนียว เอาอีกหน่อย อีกหน่อย
อ่า
บางทีมันก็จะกลายเป็นหนังหนังสติ๊กไปเลย
อ๋อค่ะ
นะครับ แต่เวลานวดเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับ พยายามหาผ้ากันเปื้อนที่แบบเต็มตัว จะได้ไม่ไม่เลอะเสื้อใช่
ไม่เลอะเนาะแต่กลายว่ามันก็สนุกดีนะแบบทำกันในครอบครัว
ออกแรง ใช
ผลัด่กันฟาดเมื่อยแล้วอ่ะพ่อฟาดต่ออะไรเงี้ยนะ
แต่แต่ถ้าให้ลูกตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยช่วยสงสัยคงจะเละซะมากกว่าจะได้ทาน
อ่า ค่ะ
นะฮะ
แบบแม่เวลาโมโหนะโมโหพ่อเอานวดปลากายเลย
อ่า อ่ะนิดนึง ทำอะไรไม่ถูกก็ลงตรงนี้นะฮะจะได้ไม่ต้องไปทะเลาะวิวาทกันในบ้านด้วยนะฮะ
อ่าดีดี เราก็นวดไปเรื่อย
อ่า ใช่ครับ ทีเนี้ยเนื้อปลากายตอนเนี้ยถามว่าได้หรือยัง ได้
ๆได้ได้แล้วเนาะ
อ่า เกือบแล้ว เกือบแล้ว
ค่ะ
นะฮะ อีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเรานวดนานไปกว่านี้หรือมากไปกว่านี้พอเนื้อปลากายเขาเนี่ยเริ่มเหลวกลับมาอีกครั้งหนึ่งพอตอนนี้เราจะทำอะไรไม่ได้แล้ว จะแก้ไม่ได้นะครับ
อืม
จะแก้ยากนะครับ
อืมค่ะ
อ่า
เทคนิค
สังเกตอย่างที่คุณกายเกริ่นไว้ตอนต้นชั่วโมงนะครับ ที่บอกว่าบางทีเนี่ยเราไปทานแล้วมีความรู้สึกเหมือนผสมแป้ง ที่เขาผสมแป้งเพราะว่าอะไรหนึ่งเขาไม่ไม่อยากสิ้นเปลืองในส่วนของตัวเนื้อปลาเยอะ
อ่า อ๋อ
นะครับ อันที่สองเขาต้องการย่นระยะเวลาในการนวด
อ๋อมันจะได้เร็วขึ้นเนาะแต่ทำไม่ทันขาย
ใช่ครับอ่า ใช
แต่การว่ามันไม่อร่อยเท่ากับเนื้อปลาแท้ๆเนาะ
่ใช่ พอเวลาเราทานแล้วเราจะรู้สึกเลยว่ามันไม่หนึบ
อืมใช่ใช่
พอเวลาเราสั่งทอดมันปลากายปุ๊บเราต้องการให้พอเรากัดไปปุ๊บนี่คือปลากายจริงๆมันหนึบจริงๆ
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอนวดอีกสักสองสามทีนะครับเพราะเนื้อปลากายของเขาเนี่ยจวนจะได้ที่แล้วนะครับนะครับ
ค่ะ อ๋อ
อ่า
อ่าได้แล
อ่า จะเริ่มอย่างนี้ถือว่าได้แล้วนะครับ
้ว ค่ะ
ถ้าเรานวดแล้วถ้าแบบมันเริ่มเหลวหรือเริ่มไหลกลับไปเป็นน้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือเราเริ่มเริ่มมีปัญหา
ค่ะ ต้องซื้อใหม่แล้วเนาะ
ไม่ต้องซื้อครับ เราอาจจะเอาเนื้อปลาบางส่วนที่เรายังมีอยู่มาเพิ่มเขาอีกสักนิดนึงนะครับ
อ๋อผสมอืมค่ะ
ให้เขามีเอนไซม์ของเขาในส่วนของตัวเนื้อปลาเพิ่มเข้ามานะครับ
ค่ะ
อันที่สองพอเรานวดในส่วนของเนื้อปลาได้แล้ว
ค่ะ
นะครับ น้ำพริกแกง ผมอาจจะต้องรบกวนคุณกายแล้วล่ะ ให้ช่วยใส่น้ำพริกแกงนิดนึงขออนุญาตได้ไหมเอ่ย
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ทัดนะ
อ่าเอาช้อนใส่เลยครับ
ตักเลยนะคะ
ครับผมหมดเลย
ใส่หมดเลยนะคะ
หมดเลยครับ โอเค พอเราใส่เนื้อปลาน้ำพริกแกงกับเนื้อปลากายแล้วนะครับ ช่วงแรกเรานวดเข้าไปก่อนนะครับ นวดให้เขาเข้ากัน
นวดเข้าไปให้
ใช่ครับ
ผสมเข้ากันดีนะคะ
ใช่ครับผม ช่วงนี้ช่วงต้นของการใส่น้ำพริกแกงลงไปกับเนื้อปลากรายนะครับ เราอย่าเพิ่งฟาด เพราะถ้าเราฟาดตัวเนื้อปลากรายกับน้ำพริกแกงเนี่ย
อืม
ประเด็นที่ตามมาคือน้ำพริกแกงอ่ะจะกระเด็น
อืม
นะครับ ต้องระวัง
ค่ะ
นะครับ
พริกแกงหอมมากเลย
สังเกตคุณคุณกายลองสังเกตนะครับ ว่าเวลาที่เราเป็นน้ำพริกแกงที่เราตำเองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกแกงอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
เราจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์คือความหอมเขาจะชัดเจนกว่าที่เป็นน้ำพริกซื้อ
อืมใช่
เพราะน้ำพริกซื้อโดยส่วนใหญ่นะครับ เขาจะใช้ใส่สารกันบูดบ้าง
อืม
ใส่สารแต่งกลิ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้กลิ่นเนี่ยมันจะอยู่แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น
อืม อืมแต่นี่คือกลิ่นหอมมาก
นะครับ ใช่ อันนี้พอเราใส่น้ำพริกแกงไปแล้ว พอเริ่มเข้ากันดีนะครับ เราก็กลับมาฟาดเขาอีกสักครั้งสองครั้งพอนะครับพอให้ตัวเนื้อปลากรายกับน้ำพริกแกงเขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม อืมค่ะ
นะครับ โอเค
ได้แล้ว
ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนต่อมานะครับ ใส่เกลือ อ่า โทษครับ ใส่พริกไทย ขอขอพริกไทยสักเล็กน้อยครับ
ค่ะ
สักครึ่งช้อน
ครึ่งช้อนนะคะขนาดนี้ได้ไหมคะ
ครับผมได้ได้ครับผม
อ่า
สาเหตุที่ใส่พริกไทยลงไปด้วยเพราะอะไรหนึ่งเพิ่มเพิ่มรสชาติสองเพื่อเพิ่มความหอมของตัวเนื้อปลากรายกับพริกแกงให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
อืม อืมค่ะ แล้วก็นวดต่อ
ใช่ นวดเอาแค่พอตัวพริกไทยกับผสมเข้ากันนะครับ
ผสมเข้ากันดี ค่ะ
สังเกตนะครับว่าตัวเนื้อปลากรายเนี่ยถ้าเขาเหนียวแล้วถ้าเราไม่ไปฟาดต่อนะครับ เนื้อปลากรายของเขายังจะเหนียวอยู่
ค่ะ
นะครับ แต่ข้อห้ามนิดนึงนะครับ ข้อห้ามนิดนึง ถ้าเนื้อปลากรายเขาเหนียวในขนาดแบบนี้แล้วนะครับ ห้ามโดยเด็ดขาดจากการที่เราไปขยำเป็นก้อน
อืม
นะครับ เพราะถ้าเราไปขยำเป็นก้อนปุ๊บตัวเนื้อของเขาเนี่ยตัวเอนไซม์ของเขาจะเริ่มจับกันเป็นก้อน
อืม
ถ้าเราไปขยำปุ๊บเอนไซม์เขาขาดจากกัน
อืมค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีปัญหา แต่พอเวลาถ้าเราเอาไปทอดแล้วเนี่ย ในหนึ่งก้อนเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าพอเวลาเราทานเนี่ยมันจะมีเหมือนก้อนเล็กๆๆๆเรามาเรียงต่อกันนะครับอันนั้นคือต้องระวังนะครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
พอเรานวดตรงนี้เข้ากันแล้วนะครับ โอเค ส่วนต่อไปนะครับ
เป็นอะไรต่อคะ
ก็จะเป็นไข่ครับ
อ๋อใส่ไข่
ครับผม ไข่หนึ่งฟอง
ใส่ทั้งไข่ขาวไข่แดงเลยค่ะ
ใช่ครับผมใส่ทั้งไข่ขาวไข่แดง การที่เราใส่ไข่ลงไปเนี่ยเพื่อหนึ่งสัดส่วนของตัวเนื้อไข่ มันจะทำให้ตัวเนื้อทอดมันมันนุ่มขึ้น
อืมค่ะ
มีความเด้งมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือเพิ่มความฟู คุณกายลองลองนึกถึงว่าเวลาที่คุณกายไปซื้อทอดมันตามตลาดที่เห็น
อืม
คุณกายเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมตอนที่ปั้นชิ้นมันบาง
อืม อืม
แต่พอเวลาลงน้ำมันชิ้นมันพอง
อืม
แต่พอเวลาขึ้นมาแล้ว
มันแซ่บ
แฟบลงเนี่ยฮะคือตัวเนื้อไข่ที่เขาใส่เข้าไปมันเป็นตัวช่วยนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะนอกจากจะได้โปรตีนจากเนื้อปลาแล้วก็ยังได้โปรตีนจากไข่ด้วยอืม
จะไข่ด้วยใช่ครับแล้วก็จะมีวิตามินมีแร่ธาตุต่างๆจากผักที่เราจะใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ
อืมค่ะ
ช่วงแรกนะครับพอหลังจากที่เราใส่ไข่ไปแล้วนะครับ
เนื้อจะเป็นอย่างนี้
นิดนึงเราไม่ต้องตกใจนะครับเนื้อมันจะเละๆเหลวๆนะครับ
ค่ะ
เราค่อยๆขยำค่อยๆขยำเขาเบาๆนะครับ
ค่ะ
ให้เขากลับขึ้นมาคืนรูปเขาเหมือนเดิม
ค่อยๆขยำไปเนาะ
ใช่
ค่ะ อยากกินของอร่อยต้องใจเย็นนะเออ
ใจเย็นนิดนึงครับ
ค่อยๆขยำไป
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ ถ้าเป็นแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนี่ อื
อืมหนักกว่านี้
ม พูดแล้วรู้สึกมีเมื่อไหร่อีกครับเนี่ย
เดี๋ยวครั้งหน้าเนาะทำแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย
<laughs> ได้ได้นะครับผม
ค่ะ
เพราะว่าวิธีการทำลูกชิ้นปลากายเนี่ย
ต้องค่อย
ในส่วนของขั้นตอนการทำเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ
ๆอืม
เพียงแต่ว่าเราจะเอาไปแปลงเป็นทำอะไร แล้วแต่ว่า
อืม
บางครั้งอาจจะเป็นทอดมัน บางครั้งจะเป็นแกงเขียวหวาน หรือบางทีเราอาจจะเป็นนั่นแหละคือแบบลวกจิ้มก็ได้
อืมค่ะ
นะครับผม อ่า สังเกตนะครับว่าตัวเนื้อปลากายจากที่เหลวๆเมื่อกี้เขาจะเริ่มกลับคืนรูปใช่ครับ
เข้าแล้ว
แต่ว่าถ้าเทียบกับครั้งแรกตอนที่เป็นเนื้อ ตอนที่ยังไม่ใส่พริกแกง กับเนื้อปลาที่ใส่พริกแกง ตอนนี้จะมีความเหลวมากกว่า
อืมค่ะ
นะครับผม พอดูว่าในส่วนของตัวเนื้อปลากายพริกแกงแล้วก็ไข่เข้ากันดีแล้วนะครับผม ส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวถั่ว
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวครับผมที่เราจะใส่เพิ่ม
เพื่อเพิ่มสารอาหารเนาะเพิ่มสีสันด้วย
ใช่ครับผมใช่ อ่า รบกวนคุณกายใส่มาเลยครับ
ค่ะใส่เลยนะคะ
ได้
นี่ใส่เลย
โอเค พอใส่ไปแล้วนะครับ เราก็เคล้าให้เข้ากัน ทีนี้ในส่วนของตัวถั่วนะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าคุณคุณกายไม่ชอบถั่วฝักยาว คุณกายอาจจะใส่เป็นถั่วพูก็ได้
ค่ะ อ๋อถั่วพูค่ะ
อ่า ถ้าไม่ไม่ชอบถั่ว คุณกายบอกว่าถั่วถั่วฝักยาวถั่วพูไม่ชอบเพราะเหม็นเคี้ยว
ค่ะ
อาจจะใส่ใบมะกรูดได้เหมือนกันนะครับมันก็จะเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มกลิ่นนะครับทีนี้บางคนอาจจะแบบว่าฉันต้องการทำขาย
อ๋อค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ผมต้องการทำขาย หรือบางทีเราต้องการอะไรที่แปลก
ค่ะ
เปลี่ยน
ค่ะ
ไม่ใส่ข้าวโพดก็ไปใส่ข้าวโพดก็ได้
อ่า
ใส่ข้าวโพด ใส่ฟักทองนะฮะ
ค่ะ
ใส่เผือก
อ๋อค่ะเคยเห็นอยู่เป็นเพิ่มโภชนาการทางอาหารด้วยเนาะ
ก็จะเพิ่มสีสันอ่านะครับ ใช่ใช่ครับผม แล้วบางทีเนี่ย เด็กๆบางคนจะชอบในส่วนของตัวที่เป็นทอดมัน เราก็ใช้วิธีเนี้ย ในส่วนของการที่เราใส่เนื้อสัตว์อื่นเข้าไปเป็นตัวหลอกล่อ ให้เขาได้ทานผักและผลไม้อื่นเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับผม
อืม แต่อันนี้เนาะเป็นแบบโบราณเนาะต้องใส่ถั่วต้องใส่นะถั่วฝักยาว
ใช่ครับ ถ้าโบราณ ใช่ ใช่ อ่า พอเข้ากันดีแล้วนะครับ อ่า พอ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายของตัวนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดนะครับ
ค่ะนี่นะคะใส่เยอะไหมคะอาจารย์
อ่า อ่า พอประมาณครับ อาจจะต้องรบกวนคุณกายให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้ตัวเนื้อปลากรายเขาเละนะครับ
ใส่ด้วยเนาะ อ๋อเสด็จน้ำ
อ่า
ใส่ได้เลยไหมคะ
ใส่ได้เลยครับผม โอเค นะครับ ใส่แล้วเราก็เคล้าเขาเบาๆนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ยังไม่ทอดนะครับ แต่กลิ่นรู้สึกจะ
หอมมากอยากให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นมากเลย
ครบเครื่อง ครบเครื่องมากนะครับ ทั้งในส่วนของใบมะกรูดนะครับ ทั้งในส่วนของถั่วฝักยาว ทั้งพริกแกง ทั้งตัวเนื้อปลากราย
ค่ะ
นะครับ อ่า ประเด็นที่สำคัญ พอใส่ไข่ไปแล้วนะครับ ห้าม ห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับ ว่าห้ามฟาดเนื้อปลาต่อ เพราะไม่งั้นรับรองเละแน่นะใช
อ๋อ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆอืม
่ใช้วิธีค่อยๆเคล้าเข้าเข้าหาด้วยกัน
แบบนี้ได้ยังคะอาจารย์
ได้แล้วครับได้แล้ว
อ๋ออาจารย์คะต่อไปก็เป็นส่วนในการทอดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ขออนุญาตนะครับ อันนี้ทำไว้ให้ดูเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะได้รวดเร็วนะครับคือเราทำตัวเนื้อทอดมันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เอาจานมาใส่น้ำมันไว้สักเล็กน้อยนะครับ
ใส่น้ำมันน้ำมันพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำมันพืชที่เราจะใช้ทอดเนี่ยแหละฮะมันจะได้ไม่ติดด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อันนึง อีกอันนึงเนี่ย ถ้าเราสังเกตให้ดีว่า
ค่ะ
ตามร้านหรือตามตลาดเนี่ยโดยปกติแม่ค้าหรือพ่อค้าเนี่ยเขาจะเอาใช้มือแตะน้ำมัน ไอ้แตะน้ำโทษครับ แตะน้ำแล้วก็มาปั้น
ค่ะ
ทีเนี้ยมือแตะน้ำเนี่ยหนึ่งมือจะไม่ติดทอดมันแบบที่ที่ที่เห็นอยู่นะครับแต่ว่าประเด็นคือเวลาลงไปทอดเนี่ยมันจะกระเด็น
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ฉะนั้นเราแก้ปัญหาด้วยการที่เป็นน้ำมันกับน้ำมันไม่กระเด็นแน่นอน
อืมค่ะ
นะครับผมนะ
ก็ปั้นเป็นก้อนไว้ตามที่เราอยากจะทานเนาะ
ใช่ ใช่ครับผมก้อนเล็กก้อนใหญ่พอพอคำหรือว่ารูปทรงแล้วแต่บางคนนะครับ
ค่ะ
เราอาจจะใช้เป็นพิมพ์อาจเป็นทรงเป็นทรงเป็นดาวเป็นตัวการ์ตูนอะไรก็ได้
อืม
จะทำให้แบบเด็กๆเกิดความอยากรับประทานมากขึ้น
อืม ก็ไม่ต้องทำแบนเนาะทำเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้ไปเลยอืมค่ะ
เป็นก้อนฮะเราปั้นไว้เป็นก้อนก้อนก้อนก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพอเวลาเราจะทอดนะครับ
อ่าอ่าเรามาทอดกันเลยดีกว่าเนาะ
อ่า จะได้ไม่เสียเวลา
แล้วกระทะยังตั้งไฟยังไงคะอาจารย์
อ่าตัวน้ำมันที่เราจะใช้ในการทอดนะครับ ถ้าใครที่ไม่สะดวกจะใช้เป็นกระทะทองเหลืองนะครับ
ค่ะ
เราใช้เป็นกระทะธรรมดาที่บ้านก็ได้ หรือถ้าเรากลัวว่ามันจะกระเด็น
อืม ค่ะ
เราใช้เป็นหม้อเอา
อืมทอดในหม้อเนาะน้ำมันใช้เป็นน้ำมันพืชเนาะ
ก็ได้เหมือนกันใช่ครับผม น้ำมันเนี่ยน้ำมันพืชที่เป็นน้ำมันพืชสำหรับทอดเป็นน้ำมันปาล์มนะครับหรือน้ำเป็น
ค่ะ อืมค่ะ
อ่า ที่เขาเรียกว่าน้ำมันฝาเขียว
อืมค่ะ
อ่า มันจะช่วยในเรื่องของความอมความร้อนแล้วก็ให้ความร้อนที่ดีกว่า
เราตั้งไฟยังไงคะอาจารย์
อ่าไฟที่ใช้นะครับ เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนเลย
ค่ะ อืม
นะครับ แต่เน้นเน้นย้ำนะครับว่าหนึ่งไฟต้องร้อน อ่า ตัวน้ำมันต้องร้อนจริงขอโทษครับ
อ่า อ๋อก็รอให้ไฟน้ำมันร้อนก่อน
ใช่ เพราะว่าถ้าน้ำมันยังไม่ร้อน
ตั้งไว้
แล้วพอเวลาเราเอาตัวทอดมันลงไปปุ๊บเนี่ยหนึ่งตัวเนื้อปลากรายเขาจะอมน้ำมันแล้วพอเวลาสุกขึ้นมาพองรูปร่างสวยเหมือนกันจริงแต่เนื้อเขาจะกระด้าง
ค่ะ อืม อืมค่ะ อ๋อโอเคงั้นมาทอดกันเลยดีกว่าค่ะ
นะครับผม อ่าเราทอดเลยดีกว่านะครับพอเวลาเราได้ทอดมันที่เราปั้นไว้แล้วนะครับ หยิบขึ้นมาเราเอานิ้วโป้งเกลี่ยเขาเบาๆให้เป็นรูปทรงแบนๆทรงกลมนะครับ
อืมค่ะจะได้สุกเนาะเพราะเรา
ใช่นะครับ
ค่อยๆใส่
ค่อยๆใส่ลงไป นะครับ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ปล่อยเขาไว้ได้เลยนะครับ
กายมั่นใจมากอยู่กับอาจารย์น้ำมันไม่กระเด็นแน่นอน
ไม่ไม่กระเด็นครับ เดี๋ยวถ้ากระเด็นบอกครับ
<laughs>
เดี๋ยวผมเอาเสื้อไปซักให้
โอ้ยเริ่มทอดลงไปแป๊บเดียวก็เริ่มฟูแล้วเนาะ
แป๊บเดียวครับ เพราะว่าด้วยความที่คือน้ำมันเขาร้อน
เริ่มร้อนแล้วค่ะ
เต็มที่อยู่แล้วใช่ครับผม แล้วเนื้อปลาโดยปกติเนื้อปลาของเขาจะค่อนข้างสุกง่ายอยู่แล้วนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เกลี่ยเขานะครับ
ค่ะ
เราสามารถที่จะเรียกว่า เอ่อ ทำทีเดียวได้เยอะๆ ทอดครั้งหนึ่งได้เยอะๆ เราไม่ต้องมานั่งปั้น
อืมค่ะ
เพราะว่าบางทีคนเดียวอาจจะไม่สะดวกกับการที่จะมีผู้ช่วยนะครับ พอเวลาจังหวะเราทอดไปสักพักหนึ่ง
มาแล้วกายอาจารย์ใ
อ่ะได้ครับคอยคอยพลิกนิดนึงนะครับ
ลงไปแป๊บนึงก็พลิกได้เลยเนาะค่ะ
อ่าพลิกได้เลยครับเพราะว่าให้สีเข้าเสมอกันแล้วก็อย่างน้อยคือสุกทั้งสองสองฝั่งคุณกายลองสังเกตนะครับว่าทอดมันที่เราทำวันนี้อย่างหนึ่งเนี่ยตัวเนื้อปลากรายมันจะไม่พองเหมือนที่เขาขายเยอะ
อืมค่ะ
เพราะว่านั่นคือเขาบางคนจะใส่แป้งบางคนจะมีในส่วนของการใส่ผงฟูตัวเบเกอรี่เข้ามาช่วยพอโดนความร้อนเขาจะพอง
อืม ค่ะ อืมค่ะ
อ่านะครับฉะนั้นพอเวลาเราทานแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเนื้อมันจะกระด้าง
อืมค่ะ
นะครับผมนะฮะ
แต่อันนี้เนื้อปลาล้วนเลยเนาะไม่มีอะไรผสมเลย
ใช่ใช่ เดี๋ยวพอพอทำเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะต้องรบกวนให้คุณกายลองชิมว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้าง
ฟูมาก โอ้ยกล้าชิมแน่นอนค่ะอาจารย์
ใช่ไหมฮะเอ๊ะของโปรดหรือเปล่า
<laughs> ของโปรดเลยชอบไปร้านอาหารนี้แบบต้องสั่งอะทอดมันปลากายเนาะใช่ค่ะ
นานนาน ต้องสั่งขาดไม่ได้ใช่ไหมครับอ่า
เป็นเมนูที่แบบทานง่ายเนาะเด็กก็ทานได้เพราะไม่เผ็ดมาก
ใช่ครับ ใช่
อืมผู้ใหญ่ก็ทานได้เนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
นิดนึงอันนี้ขออนุญาตนอกเรื่องไม่ไม่ไม่ทราบว่าฝากรายละเอียดนิดนึงได้ไหมเอ่ยเนาะ
ได้เลยค่ะอาจารย์ว่าไงคะ
ในส่วนของตัวทอดมันเนี่ยถ้าเราอยากเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มมูลค่าหรือใช้ทรัพย์สินหรืออ่าเขาเรียกว่าวัตถุดิบในท้องถิ่นที่มีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เราอาจจะเปลี่ยนจากในส่วนของตัวถั่วฝักยาวถั่วพูเป็นอย่างอื่นได้ครับอ่าที่บอกไปเนี่ยอาจจะเป็นข้าวโพดเป็นเผือกเป็นฟักทองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมเป็นอย่างอื่นก็ได้เนาะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยน สมมุติว่าในท้องถิ่นเราเราอยู่ทางแถบชลบุรี
อืม
ระยองจันทบุรีเรามีอยู่แล้วแน่นอนครับผลไม้ขึ้นชื่อทุเรียน
อะไรเอ่ย อืมทอดมาใส่ทุเรียน
ใช่แต่เราแต่เราใช้ตัวทุเรียนที่เป็นทุเรียนดิบ
จริงเหรอ อ๋อ
ที่ยังเนื้อยังคงกรอบกลิ่นเขาไม่แรงมาก
เดี๋ยวกายลองกลับไปทำดีกว่า
ได้เอามาหั่นเป็นเต๋าเล็กๆๆๆแล้วคลุกไปื
อ ม
พอเวลาเราทานเราจะได้ความกรุบกรอบจากเนื้อทุเรียนและความมัน
กลิ่นน่าจะหอมเลยอ่ะ
มันจะได้อีก texture หนึ่ง
อืมค่ะ
นะฮะ
อืมท่านผู้ชมลองเอากลับไปทำตามดูนะคะ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว ชิ้นอื่นๆคุณกายครับ
เอาไหน
พลิกที่อีกสักครั้งหนึ่งอ่าแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นได้เลยครับเพราะเดี๋ยวเข้มมากจะสีไม่สวย
ค่ะ
ครับผมอ่าเมื่อกี้เราทอดเนื้อตัวทอดมันปลากายเรียบร้อยแล้วนะครับทีเนี้ยเราเพิ่มความหอมและความอร่อยอีกสักนิดนึงนะครับก็คือในส่วนของตัวใบกะเพรา
ประมาณเรียบร้อยค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับทีนี้เวลาเราจะทอดใบกะเพราเนี่ยถ้าเราใส่ตอนที่น้ำมันยังร้อนยังเปิดไฟหนึ่งใบกะเพราจะไหม้
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับฉะนั้นก่อนที่เราจะทอดน้ำมันเขามีความร้อนอยู่แล้วนะครับเราปิดไฟเขานิดนึง
อืมหลังจากทอดทอดมันเสร็จเนาะปิด่ไฟเลย
นะครับ ใช ใช่ครับผมแล้วเราก็ลงได้เลย
ใส่ อืม
นะครับ
นิดเดียว
ลง แล้วก็คนเขานิดนึงนะครับ
ค่ะ
พอให้เขามีสีสันที่สวยงามขึ้นนะครับแล้วก็มีความกรอบนะครับ ทอดไม่นานนะครับเพราะว่าถ้าทอดนานเกินไปหนึ่งเขาจะเหม็นแล้วก็เหม็นไหม้นะครับ โอเค
ได้แล้วแป๊บ้เดียวพอพอกรอบ
ได้แล ว ครับใช่ ถ้าทอดนานกว่านี้ได้ไหมได้แต่มันจะเริ่มมีความขมและมันจะทานไม่อร่อย
อืม
นะครับอ่า
วางไว้ สลิดน้ำมันนะคะ
ใช่ครับผมอ่า โอเค เรียบร้อยแล้วครับ
ส่วนต่อไปเป็นส่วนของน้ำจิ้มนะคะอาจารย์ค่ะมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
ใช่ครับผมส่วนของน้ำจิ้มครับ อ่าน้ำจิ้มนะครับ เราก็จะมีส่วนผสมก็คือหนึ่งนะครับ จะเป็นในส่วนของน้ำตาลนะครับ
ค่ะ
ให้ความหวานนะครับ
อ่า ค่ะ
เกลือนะครับผม อันนี้เราเทรวมไปได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีในส่วนของน้ำเปล่านะครับ
ค่ะ
มีน้ำส้มสายชูนะครับผม
ค่ะ
อันนี้เราเทรวมไปนะครับ แล้วก็ตั้งไฟ ตั้งไฟในกรณีที่เราตั้งไฟเคี่ยวน้ำจิ้มนะครับเราใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน
ค่ะ อืมค่ะ
ให้เขาระอุไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ตัวน้ำตาลและเกลือเขาละลายเข้าหากัน
อืม
เราไม่ต้องไปคนไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
ปล่อยเขาได้เลยใช
อ๋อปล่อยได้เลยตั้ง่ ไฟอ่อนเนาะค่ะ
ใช่ครับผม แต่ว่านิดนึงนะครับ น้ำจิ้มของตัวทอดมันเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำไว้ก่อนได้ เพราะเราทำให้
อืม
อ่า ก่อนที่เราจะเสิร์ฟต้องเป็นน้ำจิ้มเย็น
อ๋อค่ะเราไม่ทานน้ำจิ้มร้อนกันเนาะอ่า
นะฮะ อ่าด้วยหนึ่งนะครับ สองประเด็นหลักที่ต้องให้เป็นน้ำจิ้มเย็นเพราะอะไรนะครับ ในเรื่องของตัวที่เป็นเครื่องตกแต่งหน้า ไม่ว่าจะเป็นพริก เป็นหอมแดง
อืม
นะครับ เป็นแตงกวานะครับ หรือเป็นถั่วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะนิ่มตัว
อ๋อค่ะ
นะฮะ เราต้องเราเลยต้องให้ตัวน้ำจิ้มเขาเย็นก่อนนะครับผมอันนี้ไปตั้งไฟนะครับผม
อืมงั้นเราเอาทั้งหมดนี้ไปตั้งไฟ ค่ะ
เดี๋ยวน้ำจิ้มเนี่ย เวลาเราเคี่ยวนะครับ เราต้องตั้งไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราตั้งเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ เคี่ยวโดยที่เราไม่ต้องไปคนไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาได้เลย ปล่อยให้ตัวน้ำตาลกับเกลือเขาละลายนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าพอสักระยะหนึ่งเราอาจจะใช้วิธีเขย่า นะครับ เพื่อไม่ให้ตัวน้ำตาลเนี่ยสัมผัสกับก้นหม้อหรืออยู่กับความร้อนโดยตรงนานเกินไปนะครับ ค่อยๆเขย่านะครับ สักพักหนึ่งแล้วก็เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับ เคี่ยวจนให้ตัวน้ำตาลน้ำเชื่อมเขาทั้งหมดละลายเป็นเนื้อเดียวกัน
อาจารย์คะหลังที่เราปล่อยทิ้งไว้เนาะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนครบ
ครับผม ครับ
ยี่สิบนาที
ครับ อ่าเราก็จะได้เป็นน้ำจิ้มแบบนี้นะครับ
นี่ก็จะได้ เมื่อทิ้งไว้ให้เย็นก็จะเหนียวเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ ทีนี้ในกรณีแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ทุกคนจะอาจจะสงสัยนิดนึงว่าทำไมน้ำจิ้มค่อนข้างเหนียวจังนะครับในกรณีแบบนี้ถ้าเราเคี่ยวไว้แบบนี้เลยเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถที่จะเก็บไว้ได้นาน
อืม
นะครับ ทีเนี้ยพอมันเหนียวอย่างนี้ปุ๊บ เวลาแก้เราเติมน้ำร้อนสักนิดนึง
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วคนให้เขาละลาย
แบบนี้เราต้องถ้าเราจะเก็บเราต้องแช่ตู้เย็นเลยหรือเปล่าคะหรือว่าทิ้งไว้ข้างนอกได้เลย
อ่าถ้าให้ดีอ่ะ
ค่ะ
แช่ตู้เย็นมันก็จะยืดอายุได้ออกไปอีก
อืม แล้วค่อยออกมาอุ่นเนาะ
อ่า ไม่จำเป็นต้องอุ่นก็ได้ฮะเราใช้วิธีว่าใส่น้ำร้อน
ใส่น้ำร้อนนี่เหรอคะอ๋อค่ะ
พอคนให้เขาละลายคืนตัวนิดนึงนะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไปตั้งไฟเลยเนี่ย เราก็ต้องรอให้เขาเย็นแต่ด้วยความที่เรามันเย็นอยู่แล้ว
อืม
เราเติมน้ำอุ่นสักนิดนึงนะครับ
อ๋อค่ะ
พอคนพอให้เขาคืนตัวเนี่ย ตัวน้ำจิ้มเขาจะไม่ร้อนแล้วเราสามารถที่จะใส่เครื่องเคียงหรือผักเนี่ยตกแต่งได้เลยใช่
อ๋อ ได้เลยทานได้เลยอ๋อโอเคค่ะมาในส่วนของการผสมน้ำจิ้มแล้วก็จัดจานค่ะ
นะครับ จัดจาน ครับผมใช่ครับ สักครู่นิดนึงนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดถึงน้ำจิ้มน้ำจิ้มที่เราทำไว้เนี่ยค่อนข้างข้นนะครับอันนี้ผมไปผสมน้ำร้อนนิดนึงให้น้ำจิ้มเขาค่อนข้างเหลว
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับ สังเกตดูนะครับว่าจะไม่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 ข้นหนืดเลยนะครับ แล้วก็จะไม่เหลวใสจนเกินไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็มาแต่งจาน
ค่ะ
แต่งในส่วนของตัวน้ำจิ้มก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
น้ำจิ้มเราก็จะมีในส่วนของ ถั่วลิสงนะครับถั่วลิสงเนี่ยเราคั่วให้หอมนะครับแล้วก็บดหยาบไม่บดละเอียดนะครับเพราะว่าเวลาเราทานเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยให้มี texture ใช
ถั่วลิสง บด ค่ะ กรอบเนาะอืม่ค่ะใส่เข้าไป
นะครับจะได้เพิ่มความมัน
คั่วเองใหม่ๆเลยเนาะสีสวยมาก
ใช่ คุณกายชอบถั่วไหมเอ่ย
ชอบค่ะ
ชอบเนาะอ่าอีกนิดนึงจะได้เพิ่มความน่าเอ๊ะแต่ชอบทุกอย่างแต่ยังหุ่นสวยอยู่นะ
หนูชอบทุกอย่าง <laughs> ทานได้ทุกอย่างค่ะผัดผักนี่ยิ่งชอบอ่าค่ะ
อันต่อไป นะครับอันต่อไปก็เป็นพริกพริกนะครับพริกชี้ฟ้าเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งพริกแดงและพริกเหลืองนะครับแล้วแต่สีสันว่าเราชอบโทนไหน
ค่ะ อืม
นะครับเราได้น้ำจิ้มแล้วใส่ถั่วนะครับเราก็แต่งสีสันในส่วนของตัวพริกลงไปนะครับอย่างหนึ่งที่เรามีพริกเข้าไปช่วยด้วยเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่เราจะแก้เลี่ยนนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางคนพอทานทอดมันเยอะๆจะมีความรู้สึกเลี่ยนเพราะว่ามันอมน้ำมันหรือว่ามันมีน้ำมันปริมาณเยอะ
อืมค่ะ ค่ะ ก็เลยต้องทานกับอาจารย์เนาะค่ะ
ใช่ นะครับในส่วนของตัวอาจาดเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวมีความหวานนะครับ
ค่ะ
ถั่วแล้วพริกแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวหอมแดงหอมแดงเพิ่มความหวานเพิ่มสีสันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลดความดันด้วยนะครับ
อืมมีประโยชน์มาก
อ่า
ค่ะ
อาหารโดยส่วนใหญ่อาหารที่เป็นของคนไทยเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะเรียกว่า create กับความรังสรรค์ในเรื่องของการจับผสมผสานในเรื่องของสิ่งต่างๆเข้ามา
ค่ะ
เพื่อมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ค่ะ
นะครับ หอมแดงแตงกวานะครับ
ใส่แตงกวาหั่นบางๆเนาะ
บางๆครับผมหั่นหนาก็ได้แต่ว่าถ้าหั่นหนาพอเวลาทานแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราได้กินแต่เนื้อแตงกวาเยอะเกินไป
อืม อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ใส่พอประมาณพอสวยงามนะครับแล้วก็ตกแต่งสุดท้ายด้วยผักชีนิดนึง
ผักชี สวยงามมาก
สีสันให้ตัดกัน นะครับผมเรียบร้อยแล้วสำหรับในส่วนของตัวน้ำจิ้ม เราก็จะมาจัดในส่วนของตัวทอดมันต่อ
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ทอดมันปลากรายนะคะอาทอดมันห้าชิ้นเนาะ ทั้งหมดแปดสิบห้ากรัมน้ำจิ้มเจ็ดสิบกรัมนะคะก็คือหนึ่งหน่วยบริโภคก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัมเนาะให้พลังงานทั้งหมดสองร้อยสิบเอ็ดแคลอรี่ไม่อ้วนเลยเนาะแค่สองร้อยสิบเอ็ดแคลอรี่เอง
ครับผม สองร้อยสิบเอ็ดแต่ว่าบางทีอย่างสาวๆอย่างคุณกายเองอาจจะแบบ
ใช่ ค่ะ
นิดนึงวันนี้ขอขอของอร่อยสักนิดนึงแต่ว่าเราก็ไปลดปริมาณในส่วนของตัวที่เป็นแป้งลง
อืมค่ะ
เนาะนะฮะมันก็ชดเชยกันได้แล้วก็เพิ่มความอร่อย
แต่ว่ามีประโยชน์นะเป็นไขมันดีเนาะเพราะว่าได้จากปลากราย
ใช่ ใช่
ใช่ได้โปรตีน
เป็นเนื้อปลาได้โอเมก้าสามด้วย
เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะกับเมนูทอดมันปลากรายนะคะสูตรของวิทยาลัยดุสิตธานีพัทยาค่ะเป็นยังไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมแล้วเราก็มั่นใจได้เลยว่า
ใช่ครับ
ทอดมันปลากรายของเรานะคะถูกสุขลักษณะเนาะใช้น้ำมันใหม่เนาะเราไปซื้อตามตลาดเราก็เห็นเนาะน้ำมันดำมากใช่
เริ่มนะ ใช่ ใช่ น้ำมันดำใช่
ได้ไม่ดีสุขภาพเราด้วยเนาะเราทำเองเรามั่นใจได้แน่นอนค่ะ
ครับใช่ครับ แน่นอนใช่ครับผม
แล้วก็ที่วิทยาลัยดุสิตธานีพัทยาของเรานะคะยังมี อาหารอีกหลากหลายชนิดนะคะ เราให้ให้ท่านผู้ชมนะคะมาเรียนกับเราค่ะ มีทั้งอาหารตะวันตก อาหารไทย อาหารเอเชียนะคะ แล้วก็หลักสูตรอื่นๆอีกมากมายค่ะ ท่านผู้ใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกลับมาติดตามกันนะคะว่าเทปหน้ากายแล้วก็อาจารย์ที่วิทยาลัยดุสิตธานีพัทยาจะนำอะไรมาเสนอท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมกลับมาติดตามชมกันนะคะ วันนี้กายกับอาจารย์จ้ำก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย